สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพบกับ PODCAST ที่ 48 เนาะ คือจะบอกว่าที่ PODCAST ช่วงนี้ลงเร็วมาก เพราะว่าเป็นหนังสือที่เราอ่านดองไว้สักพักแล้วแหละ แล้วก็เอากลับมารีวิวอีกครั้งในรูปแบบของนักเขียนนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเป็น playlist ใหม่ที่ตัวอักษรสีน้ำเงินตั้งขึ้นมาก็คือนักเขียนคุยเรื่องหนังสือเนาะ เพราะฉะนั้นฝาก playlist นี้กันไว้ด้วยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจกันด้วยเนาะ โอเค PODCAST ที่ 48 ที่เราจะมาพูดถึงหนังสือในวันนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นเล่มโปรดมาก เป็นเล่มโปรดมากๆ เป็นเล่มโปรดที่อ่านจบไปสักพักแล้วล่ะ เกือบปีแล้วมั้ง แต่ว่าเรายังคงประทับใจแล้วก็จำเนื้อหาได้นะคะ ก็คือหนังสือที่เราพูดถึงกันวันนี้ก็คือ My Introvert Story นะคะ ก็คือแค่คนเก็บตัวเนาะ จริงๆหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่แค่ได้ยินชื่อก็น่าอ่านมากๆแล้วนะคะ แนะนำว่าให้อ่านกันแล้วก็ใครอยากสนับสนุนตัวอักษรสีน้ำเงินนะคะ มีลิงก์สำหรับซื้อหนังสือข้างล่างนะคะ ฝากคลิกลิงก์กันด้วยเนาะ ฉะนั้น My Introvert Story หรือแค่คนเก็บตัวเนี่ยเป็นของสำนักพิมพ์ Bloom นะคะ แล้วก็เขียนโดยคุณชินมินยองนะคะ แล้วก็แปลโดยคุณจารุพันธ์ศรีดาทิติวัฒน์เนาะ ซึ่งจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ค่อนข้างบาง อ่านง่าย แล้วก็อ่านจบเร็ว คือจะบอกว่าหนังสือที่หยิบมารีวิวให้ช่วงนี้ทั้งหมดจะเป็นหนังสือที่เราคิดว่าเพื่อนๆนักเขียนทั้งหลาย หรือว่านักอ่านทั้งหลายที่มีเวลาน้อยอ่ะ สามารถหยิบไปอ่านได้ แล้วก็สามารถจบได้ในเวลาอันรวดเร็วเนาะ จริงๆอ่ะ หน้าปกเขาโปรยไว้ว่าขอเวลาลำพังชาร์จพลังนิดหน่อย ฉันคงเป็นผู้มีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง ซึ่งแบบ เราก็แบบ เฮ้ย จริงว่ะ อันนี้คือแบบ มันเหมือนเราอะ แล้วยิ่งแบบเป็น introvert story อะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากอ่าน คือเราอยากรู้ว่าเขาเขียนอะไร ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ค่ะ มันไม่ใช่นิยายหรืออะไร แต่มันเป็นความเรียงเนาะ เกี่ยวกับนักเขียนเนี่ย เกี่ยวกับบรรยายถึงตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็น introvert ในรูปแบบไหน แล้วก็มีที่มาที่ไปของหนังสือยังไงนะคะ โอเค จะบอกว่าจริงๆหนังสือเล่มนี้จะบอกว่าอ่านง่าย จะบอกว่าอ่านง่ายมากๆสำหรับทั้งชาว introvert แล้วก็ extrovert ที่อยากให้อ่านเนี่ย เพราะว่าชาว introvert จะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น และในขณะที่ชาว extrovert เนี่ย ก็จะได้เข้าใจคนที่เป็น introvert มากขึ้น หรือแม้แต่ชาว ambivert เองก็อาจจะเข้าใจชาว introvert มากขึ้น เพราะว่าจะบอกว่านักเขียนเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นชาว introvert สุดโต่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อหาในเล่มเนี่ยถามว่าหนักไหม ถ้าสำหรับคนที่เป็น introvert สุดโต่งด้วยกัน เหมือนเรา <laughs> เราก็จะบอกว่ามันไม่หนักเลย มันเป็นเนื้อหาที่เราอ่านแล้วแบบ เรารู้สึกว่าเราพยักหน้าตามไปได้ตลอด เราแบบ เอ้ย ใช่ว่ะ เอ้ย อันนี้ก็ใช่ว่ะ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม เพราะฉะนั้น ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นชาว introvert สุดโต่งเช่นกันนะคะ แล้วก็อยู่ในวงการ introvert มาเนิ่นนาน แนะนำว่าหนังสือเล่มนี้ อยากให้อ่านมากๆ เพราะว่า มันมีหลายๆอย่างอะที่ทำให้เรารู้สึก เอ๊ะ แล้วก็รู้สึกอิน รู้สึกเข้าใจไปกับมัน แล้วก็หลายๆครั้งที่เรารู้สึกว่า จริงๆมันก็มีหลายๆช่วงที่เรารู้สึกว่า เราก็เผลอโทษตัวเองอะนะว่าแบบ เฮ้ย ความเป็น introvert ของฉันเนี่ย การที่ฉันไปอยู่กับคนอื่นเนี่ย มันจะทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัดหรือเปล่า ในขณะที่ สมมุติเรามีเพื่อนกลุ่มนึงเป็น extrovert เพราะฉะนั้นเวลาการที่เราไปอยู่กับเขาเนี่ย การที่เขารู้สึกว่าเราไม่พูดอ่ะ มันทำให้เขาอึดอัด แต่ในขณะที่การที่เรานั่งฟังเขาพูดเฉยๆ โดยที่เราไม่พูดอ่ะ มันโอเคสำหรับเรา คือมันอาจจะไม่ได้มีความสุขหรอก <laughs> การนั่งฟังคนอื่นพูดเยอะๆ เพียงแต่ว่า เรารู้สึกว่ามันโอเคมากกว่าการที่เราต้องมาพูดกับกลุ่มคนหลายๆคนในที่สาธารณะอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้น อยากให้ลองอ่านกันดูค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าเนื้อหารีวิวกันเลย แต่จะบอกว่า รีวิวเล่มนี้ค่อนข้างยาวนิดนึง เพราะว่า เป็นเนื้อหาที่ เราเองในฐานะคนอ่านและรีวิวก็ค่อนข้างจะอิน แต่จะบอกว่า จะรีวิวให้คร่าวๆก่อน แต่อาจจะลงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ทีหลังเนาะ โอเคค่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันเลยว่า คือจะบอกว่าหลังจากที่ได้อ่านเล่มนี้ ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เสียเวลาเลย คือหนังสือเล่มนี้มันค่อนข้างดีมาก เป็นหนังสือที่ เราถึงขั้นแบบพยักหน้า เพราะเราเป็น introvert สุดโต่ง เหมือนที่บอกไปแล้ว เพราะฉะนั้น ภายในเล่มเนี่ย จะบอกว่าภายในเล่มนี้เป็นความเรียงนะคะ เกี่ยวกับลักษณะของ introvert ของตัวนักเขียนเอง แต่ในขณะที่เราอ่านเนี่ย เราจะรู้สึกได้ว่าทุกบรรทัดที่เขาบรรยายอ่ะ มันคือเราจะสัมผัสได้ถึงความเป็นตัวตนของเขาและสิ่งที่เขาเป็น เพราะฉะนั้นน่ะเราอ่ะอยากให้ทุกคนลองเปิดใจอ่านดูนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้อ่านนะ ลองเปิดใจอ่านดู คือจะบอกว่า เล่มนี้เป็นเล่มที่ก่อนจะซื้ออ่ะ มันเอ๊ะนิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่เราเป็น introvert แล้วเราก็อยากอ่าน introvert ใช่ไหม เพียงแต่ว่าปัญหาของมันก็คือ พอมันเป็นภาษาไทยอ่ะ มันดันเป็นแบบ คนเก็บตัว คือถ้าถามเรานะ เรามองว่ามันแรงไปนิดนึงสำหรับคำว่าคนเก็บตัว เพราะว่า เราจะบอกว่าไง เราก็ไม่ถึงขั้นเก็บตัว เราก็ยังออกสังคม เพียงแต่ว่าในการออกสังคมของเรา มันก็เป็น introvert นิดนึง เพียงแต่ว่าอ่ะเราก็เปิดใจแล้วก็ ลองกลับมาอ่านดูอีกครั้งหนึ่งซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 6 บทเนาะ จะบอกว่าแบ่งออกเป็น 6 บท ซึ่ง ใน EP เนี้ยเราจะไม่ได้ขอขยายความแต่ละบทมาก แล้วก็ ไม่ได้ลงสปอยเนื้อหาลึก เพียงแต่ว่าเราจะมาคุยกันว่า แต่ละบทเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันสะท้อนอะไรให้เราอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากฟัง EP อื่นๆนะคะ สามารถคอมเมนต์กัน คืออยากฟังในเรื่องของ introvert ที่ขยายความมากขึ้นใน EP อื่นๆ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ เดี๋ยวตัวอักษรสีน้ำเงินจะทำไว้ให้เนาะ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันด้วยบทที่1นะ มนุษย์ introvert แบบสุดขั้ว คือจะบอกว่าบทเนี้ยค่อนข้างดีมากจริงๆ เพราะมันเป็นการบรรยายลักษณะของชาว introvert ในรูปแบบต่างๆ เพียงแต่ว่าตัวนักเขียนเองเนี่ยที่เป็นชาว introvert สุดขั้วเนี่ย ก็จะมุ่งเน้นไปที่รูปแบบของชาว introvert ที่ มันค่อนข้างพิเศษกว่านิดนึง คือในเวลาเราอ่านเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจตัวเองมากขึ้น ในขณะที่เราก็สามารถเข้าใจ introvert ในรูปแบบอื่นๆได้เหมือนกัน เพราะบางครั้งอะชาว introvert ที่เขาไม่ได้เป็น introvert มาก เขาก็จะแบบ พอเขาบอกว่าตัวเองเป็น introvert แล้วทุกคนก็จะกล่าวหาเขาอะไรอย่างเงี้ย เราเคยเจอ เพราะฉะนั้นอะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า บางครั้งอะ พอเรารู้เจอชาว introvert คนอื่นที่ไม่ใช่เหมือนเราอะ เราจะรู้สึกว่าเขาไม่ใช่หรือเปล่า แต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ เขาอาจจะเป็นชาว introvert ในรูปแบบอื่นๆ หรือบางครั้งเราเองก็อาจจะเผลอโทษตัวเองในหลายๆครั้งนึกออกไหม คือ ในความเป็น introvert ของตัวเองอะ บางครั้งอะเราก็ห้ามไม่ได้อะ เราอยู่ในที่สาธารณะ คือพอมันจะโผล่มันก็โผล่ออกมาเลย เพราะฉะนั้น ความเป็น introvert มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราอะ แล้วบางครั้งมันทำให้เรารู้สึกแปลกแยกหรือแตกต่าง บางครั้งเราก็เผลอโทษตัวเองไป ซึ่ง ในบทที่1เนี่ยค่อนข้างจะบรรยายลักษณะของชาว introvert ไว้ได้ค่อนข้างดีนะคะ โอเค มาเราจะมาต่อกันที่บทที่2เนาะ ทีเนี้ยบทที่2ก็คือการอยู่คนเดียวคือการชาร์จพลัง คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงยิ่งกว่าจริง เราคิดว่ามนุษย์ introvert หลายคนที่พอได้ยินชื่อบทก็คือจะพยักหน้า เฮ้ยจริงอะไรเงี้ย มันก็จริงแหละ คือจริงๆอ่ะมนุษย์เรามีวิธีการเติมเต็มหรือชาร์จแบตตัวเองในแบบที่แตกต่างกันเนาะ เพราะฉะนั้นชาว introvert เนี่ยมักจะมีความสุขกับการอยู่คนเดียว แล้วก็การเจอคนน้อยๆ หรือ การได้สัมผัสกับผู้คนเพียงแค่บางส่วนที่ไม่ต้องไปลงลึก ไม่ต้องไปมีการพูดคุย หรือไม่ต้องไปมีการปฏิสัมพันธ์เนี่ย มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาผ่อนคลาย แล้วก็เป็นตัวเองได้มากขึ้น อันนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องจริง เราไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่า แต่เราเป็นเนาะ คือเนี้ยบทเนี้ยมันจะทำให้เราเชื่อมกับตัวตนของตัวเองได้มากขึ้น ในขณะเดียวกันน่ะ เราเองก็จะต้อง พยายามหาพื้นที่ของตัวเอง ที่ ให้คนอื่นได้มามีส่วนร่วมแล้วก็ได้สัมผัสกับตัวตนของเราในรูปแบบที่เราไม่อึดอัด จนเกินไปด้วยเช่นกันนะ อันนี้ค่อนข้างจะดีเนี่ย แนะนำให้ลองไปหาอ่านดูนะคะ โอเค 10 นาทีอีกแหละ <laughs> ก็มาถึงบทที่3นะ จะบอกว่า EP นี้ยาว EP นี้ค่อนข้างยาวจริงๆ เป็นการ เรียกว่าไงอะ เป็นการรีวิวหนังสือที่ยาวมาก เพราะว่าจะบอกว่า love มาก เล่มนี้ love มากจริงๆ ฉะนั้น บทที่3ก็คือความเศร้าเพื่อนรัก คือจริงๆหลายคนจะคิดว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวใช่ไหมหรือเหงา แต่จะบอกว่าถ้าได้อ่านบทนี้นะ คือเราจะเข้าใจว่าการอยู่คนเดียวหรือการปลีกตัวอยู่คนเดียวเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่ามันจะทำให้เรารู้สึกเหงาเสมอไปนึกออกไหม บางครั้งการอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย อาจจะทำให้ชาว introvert แบบเราอะรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นน่ะ ซึ่งสำหรับเราอะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริง คือการอยู่คนเดียวอะบางครั้งมันทำให้เรารู้สึกได้ถึงพลังในตัวเองเนาะ แล้วเราก็จะแบบมีแรงอยากทำไอ้นู่นไอ้นี่จนลืมไปเลยว่าความเหงาคืออะไร คือพอเราอยู่คนเดียวอะ เรารู้สึกว่าเราสามารถใช้เวลากับตัวเองได้จริงๆ แล้วเราก็อยากทำกิจกรรมที่เราอยากทำจริงๆ โดยที่แบบ คือกิจกรรมที่เราอยากทำอะ เราคิดว่ามันคงเป็นกิจกรรมที่แบบ มันไม่ได้อยากมีปฏิ มันไม่ได้สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นได้ด้วย เพราะฉะนั้นพอเราอยู่คนเดียวอะ เราก็จะสามารถทำกิจกรรมนั้นได้เต็มที่ โดยเราไม่ต้องรู้สึกอึดอัด หรือว่าต้องแคร์ความรู้สึกคนรอบข้างว่าเขาจะอึดอัดไปกับสิ่งที่เราเป็น หรือเราอยู่ณจุดๆนั้นไหมนะคะ โอเค ซึ่งจะบอกว่าบทเนี้ยสามารถใช้ได้กับชีวิตจริงเวลาอยู่กับตัวเองด้วยเนาะ โอเค ทีนี้เรามาเข้าบทที่4กัน เร็วไหม <laughs> คือแบบว่าจะบอกว่ารีวิวเนี้ยเป็นแบบ fasting มาก เพราะว่าจะพยายามทำแบบให้เร็วให้เวลาน้อยที่สุดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะแตกเป็น EP อื่นๆให้นะคะ บทที่4นะ ถูกบังคับให้เป็นคนเข้าสังคม คือบทนี้จะเป็นบทที่อ่านแล้วตัวเราเองอะเรารู้สึกว่าเราเศร้า แล้วก็ เรารู้สึกว่ามันเลวร้ายที่สุดแล้วตั้งแต่อ่านทั้งหมดมา เพราะว่าสำหรับเราอะถึงแม้แต่ตอนเนี้ย เรายังรู้สึกว่าการที่เข้าสังคมอะ หรือถูกบังคับให้เป็นแบบนั้นอะมันทำให้เราค่อนข้างจะเจ็บปวดจริงๆ อันนี้จริงๆ เพราะว่าชาว introvert อะเมื่อไปอยู่ในสังคมอะเราก็จะถูกมองว่าเป็นคนที่แบบไม่กระตือรือร้น เฉื่อยชา แต่ว่าจริงๆแล้วอะ เราคิดว่าพวกเราทุกคนมีวิธีการเรียนรู้แล้วก็การทำความเข้าใจสิ่งรอบข้างหรือสิ่งต่างๆเนี่ยในรูปแบบของตัวเอง แต่แน่นอนว่าสังคมก็จะแบบไม่ค่อยเข้าใจตรงจุดนั้น เพราะว่าเขาจะคิดว่าคนที่มีส่วนร่วมหรือคนที่มีกิจกรรมตลอดคือคนที่แบบโดดเด่นคือคนที่แบบ เขาสามารถ manage ตัวเองได้ดีแต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ทุกครั้งไปนึกออกไหม ซึ่ง มันทำให้ชาว introvert เนี่ย มักจะรู้สึกที่แบบ ยังไงอะถูกจับตามองตลอดเวลาแล้วก็จะถูกจี้จากทุกๆคนที่อยู่รอบข้างคือถ้าเป็นเด็กนักเรียนก็คือจะถูกจี้จากอาจารย์ว่าทำไมเธอไม่พูดทำไมเธอไม่ถามทำไมเธอไม่มี ส่วนร่วมในห้องเลยทั้งๆที่แบบ คือเขาแค่เป็นคนที่อยากอยู่ณจุดๆนั้นเพื่อเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเขาไม่ได้มีความสุขกับการที่จะมีส่วนร่วมซึ่งการไม่ได้มีส่วนร่วมไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นไม่เข้าใจหรือคนคนนั้นด้อยกว่าอีกคนนึง ซึ่งสังคมอาจจะเข้าใจผิดในเรื่องนี้ค่อนข้างมากจริงๆแล้วจุดๆเนี้ยมันผลักดันให้ชาว introvert อะรู้สึกเบื่อแล้วก็ไม่อยากเรียนรู้เรื่องนั้นๆไปเลยก็ได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นคือ การที่พอเราไปอยู่ในสังคมอะแล้วสังคมไม่เข้าใจอะ สังคมเขาก็จะบังคับเราให้แบบให้เราเป็น extrovert อะเฮ้ยพูดออกมาดิเฮ้ยทำสิเฮ้ยเป็นอย่างนั้นดิเฮ้ยเป็นอย่างนี้สิ ซึ่ง เราไม่รู้นะสำหรับเราในฐานะ introvert เราจะบอกว่ามันเจ็บปวดมากแล้วตอนเด็กๆก็คือไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เราเบื่อทุกอย่าง เบื่อแม้กระทั่งแบบต้องไปโรงเรียนต้องไปเจอคนนู้นต้องไปเข้า อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม แต่ว่าถึงอย่างนั้นนะชาว introvert เราแม้จะต้องทำงานในสังคมแต่จริงๆเราสามารถเป็นคนที่พัฒนาการเข้าสังคมในแบบของตัวเองได้คือถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะคนที่เป็น introvert แล้วเข้าสังคมได้คนพวกนี้จะเป็นคนที่ฟังเก่งแล้วก็จะเป็นคนที่คนอื่นๆอยากจะเข้าหาซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าที่แบบที่เราค่อนข้างจะแปลกใจเล็กน้อยแต่ก็ ไม่ได้มากซึ่งเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วอะคืออยากให้หลายๆคนทำความเข้าใจว่าการที่ชาว introvert เป็นแบบเนี้ย หรือการที่คนคนนี้เป็นแบบนี้หรือการที่คนคนนั้นเป็นแบบนั้นคือมันไม่ใช่เรื่องผิดนึกออกไหม ทุกคนน่ะก็มีความเป็นตัวเองที่ต่างกันคือการตัดสินคนอื่น เพียงเพราะมีความต่างกัน เรารู้สึกว่าในสังคมเราถ้าเราทำแบบนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเกินไป เพราะความต่างมันทำให้เกิดความหลากหลายแล้วคนเรามันก็เป็นได้หลายแบบเนาะเพราะฉะนั้น ก็ลองเปิดใจกว้างนิดนึงนะคะแล้วก็ ลอง ไม่ต้องทำความรู้จักก็ได้ ไม่ต้องทำความเข้าใจก็ได้ ลองแค่มองแล้วไม่ต้องตัดสิน แค่นั้นพอ เนาะ โอเค โอ้โห บทนี้ยาวมากเลยอะ <laughs> เพราะเป็นบทที่แบบเหมือนเรารู้สึกอัดอั้นตันใจเองด้วยเนาะ โอเค มาทีนี้เราจะมาเข้าถึงบทที่5 ก็คือบทนี้เป็นชื่อบทก็คือการเยียวยานะคะ ก็คือบทนี้จะเป็นบทที่ผ่อนคลายที่สุดในเล่มแหละ จะบอกว่าจากที่ เอ่ยมาทั้งหมดเนี่ย นักเขียนเนี่ยจะมีวิธีการผ่อนคลายหรือเยียวยาในแบบของตัวเองในแบบที่เธอทำเนาะ ซึ่งมันทำให้เราย้อนคิดถึงตัวเองเหมือนกันว่า เอ้ย เวลาไหนกันนะ หรือกิจกรรมไหนกันนะ ที่เราทำแล้วทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็มีความสุขกับมันจริงๆ ซึ่งหนึ่งในวิธีที่นักเขียนใช้ก็คือการเขียนแหละ <laughs> คือจะบอกว่าเป็นวิธีที่แบบ น่าอัศจรรย์มากอะ อ๋อ นอกจากการเขียนก็คือการอ่านหนังสือนะคะ ซึ่งมันทำให้เราเพลิดเพลินนะ แล้วมันก็เป็น2วิธีที่แบบทั้งเขียนและทั้งอ่านอะ เป็น2ที่วิธีที่แบบค่อนข้างอัศจรรย์ที่แบบ ชาว introvert ส่วนใหญ่อะ นิยมที่จะใช้เวลาของตัวเองทำเรื่องพวกนี้เพื่อเยียวยาแล้วก็ผ่อนคลายตัวเองเนาะ มันอาจจะเป็นเหมือนยังไงอะ เวลาที่เราอยู่กับหนังสือหรือเราเวลาที่เราอยู่กับหน้ากระดาษเปล่าๆอะ มันคือการที่เราได้อยู่กับตัวเองจริงๆอะ แล้วทุกอย่างมันก็ต้องเงียบอะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า เรามีความสุขที่จะอยู่ตรงนั้น คือหมายความว่า เรามีความสุขที่จะอยู่กับความเงียบ แล้วก็ปฏิสัมพันธ์ กับสิ่งที่เราเห็น โดยที่ไม่ต้องใช้เสียง เรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้น เรารู้สึกว่า จริงๆอะ มันเหมือนกับการที่เราได้พูดคุยกับตัวเอง การได้แบบ ได้เอาความคิดของตัวเองถ่ายเทลงไปในหน้ากระดาษ และการรับความคิด ของคนอื่นๆ โดยที่ไม่ต้องใช้เสียง หรือโดยที่ไม่ต้องปฏิสัมพันธ์กัน อันเนี้ยคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจมากกว่า แล้วก็ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราสะท้อนความรู้สึก ของตัวเองออกมาได้ค่อนข้างดีในเวลาที่มันเงียบเนาะ โอเค น่าจะเป็นประมาณนี้ในบทนี้ เดี๋ยวจะค่อยๆแบบเขียวออกมาให้ทีละนิดทีละนิดเพื่อให้ทุกคน ได้สำเริงสำราญมากกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ขอรีวิวแบบคร่าวๆก่อนเนาะ ทีนี้เรามาถึงบทสุดท้ายกันนะคะ ก็คือบทที่6 บทส่งท้าย คือบทนี้จะเป็นบทที่ ขอสปอยข้อความนิดนึง คือมันเป็นบางอย่างที่นักเขียนอยากจะฝากบอกชาว introvert ทุกคน แล้วเราก็ มั่นใจว่าหลังจากชาว introvert คือ หรือชาว extrovert เนี่ยที่ได้ยินข้อความที่เรากำลังจะอ่านเนี่ย จะ เข้าใจชาว introvert หรือเข้าใจตัวเองมากขึ้น หรือเข้าใจเพื่อนที่เป็น introvert มากขึ้น แล้วก็ อยากให้เพื่อนๆได้อ่านหนังสือเล่มนี้ อีกสักครั้งจริงๆ โอเค ขอสปอยเนื้อหาในเล่มนิดนึงนะคะ นิดเดียวบทสุดท้าย นักเขียนเขียนว่าเป็นเวลานานไม่น้อยเลยจากเด็กอายุ10กว่าขวบที่เอาแต่ติเตียนและปฏิเสธความเป็นตัวเองสู่ผู้ใหญ่ ในช่วงวัย 20 ที่กล้าเผชิญหน้ากับความเป็น introvert แบบสุดขั้วของตัวเอง เพราะตระหนักได้แล้วว่าไม่สามารถปฏิเสธตัวตนที่เป็นได้จริงๆ ตอนนี้ฉันเป็นคนเก็บตัวที่สง่าผ่าเผยกว่าใครๆ เคารพตัวเองและใช้ความเป็น introvert ที่มีอยู่ล้นเหลือนี้เป็นดั่งเชื้อเพลิงที่เผยแพร่ศักยภาพที่มีอยู่ให้ทุกคนเห็น และฉันอยากฝากถึงชาว introvert ทุกคนว่า ความเป็น introvert ที่คุณมีอยู่อย่างมากในตัวนั้น เป็นดั่งเหรียญตราแห่งเกียรติยศ และคุณสามารถก้าวออกไป เป็นผู้นำเพื่อสร้างสังคมที่ทุกความแตกต่างสามารถอยู่ร่วมกันได้ โอ้โห เป็นข้อความที่แบบ เอ้ย ตอนแรกว่าจะไม่สปอย แต่แบบ ขอนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย นะ หวังว่าทุก คน จะใช้ศักยภาพที่มีไม่ว่าความเป็น introvert หรือ extrovert ของตัวเอง เพื่อ สร้างความแตกต่าง แล้วก็การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมนะคะ แล้วก็ สุดท้ายแล้วเนาะ ตัวอักษรสีน้ำเงินหวังว่าเพื่อนๆทุกคน จะมีความสุขกับการเป็นตัวเองนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร เป็นคนแบบไหน ขอแค่คุณมีความสุขที่เป็นคุณ ทุกคนจะรับรู้และเข้าใจได้นะคะ ความสุขมันเหมือนเป็นความรู้สึกอะ ทุกคนสามารถ สัมผัสได้ว่าคุณรู้สึก เป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ สุดท้ายเนี้ย ก็ขอฝากเพื่อนๆว่าหากอยากสนับสนุนตัวอักษรสีน้ำเงินนะคะ แล้วยังไม่มีหนังสือเป็นของตัวเอง ฝากคลิกลิงก์ใน description ด้วยนะคะ เพื่อ สามารถสั่งซื้อหนังสือได้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวอักษรสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ฟังจนจบ เพราะว่า EP นี้เป็น EP ที่น่าจะเป็น PODCAST ที่ยาวที่สุดตั้งแต่เคยทำมาแล้วเนาะ โอเค แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์นะคะทุกคน ยังไงเจอกัน EP หน้าขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ฟังกันจนถึงตอนนี้ ถ้าอยากให้แชร์หนังสือเพิ่ม อยากฟังเรื่องอะไรเพิ่มจากตัวอักษรสีน้ำเงิน ไม่ว่าจะในฐานะนักอ่านหรือในฐานะนักเขียนตัวอักษรสีน้ำเงินยินดีเสมอนะคะ สามารถ คอมเมนต์ได้ในคอมเมนต์นะคะ อยากเป็นกำลังใจก็คอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ สุดท้ายจริงๆและ ความรู้คือเส้นขอบฟ้านะคะ แม้คุณจะเห็นว่ามันสุดแล้ว แต่สุดท้ายแล้วมันจะไปได้อีกตัวอักษรสีน้ำเงิน ขอบคุณค่ะ